ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Cryptomoon ทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงเช่นเคยนะครับ ครับก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon Thailand กันด้วยนะครับ ครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับครับในส่วนของราคาเหรียญ Luna Classic วันนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่านะครับในส่วนของการปรับตัวของกราฟนะครับ ก็ได้พุ่งขึ้นมานะครับอย่างรุนแรงเลยนะครับก็จาก ลงไปต่ำสุดนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้า บาทนะครับก็ได้มีแนวโน้มปรับตัวนะครับขึ้นมาสูงสุดนะครับก็มาชนแนวต้านที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสอง บาทตรงเป๊ะเลยนะครับตรงนี้นะครับ มาชนสามแนวต้านนะครับหนึ่ง สอง สามนะครับทะลุขึ้นมานะครับ เป็นแนวต้านที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสอง บาทนะครับ และย่อตัวลงมานะครับตอนนี้เช็คสองครั้งแล้วนะครับขึ้นไปเช็คสองครั้งนะครับและ ปรับตัวย่อลงมานะครับมาชนแนวต้านของเราพอดีนะครับที่เราได้อัปเดตไว้นะครับก็ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็มาอัปเดตกันต่อนะครับในส่วนของแนวโน้มของเหรียญ Luna Classic นะครับก็สำหรับจุดการอัปเดตจุดเดิมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับลบจุดเดิมไปก่อนนะครับ ครับก็ในส่วนของจุดแนวโน้มที่กราฟปรับตัวขึ้นมานะครับทะลุแนวต้านนะครับจุดนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเปลี่ยนเป็นจุดแนวรับก่อนนะครับ ครับก็ในส่วนของจุดการอัปเดตนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันต่อนะครับสำหรับในส่วนของ แนวโน้มจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงของเหรียญ Luna Classic นะครับครับก็สำหรับในส่วนของจุดแนวรับนะครับจุดที่หนึ่งนะครับก็อยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า บาทนะครับแนวรับจุดที่สองก็ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ บาทนะครับแนวรับจุดที่สามก็ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า บาทนะครับอ่าก็จะมีแนวรับด้วยกันสามจุดของเรานะครับก็สำหรับ จุดแนวเส้นระวังนะครับที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด บาทนะครับก็ยังคงเป็นจุดสำคัญพอสมควรนะครับ ที่เราจะอัปเดตติดตามไปแบบนี้จนกว่านะครับราคานะครับจะปรับตัวทะลุขึ้นไปยังแนวต้านต่อๆไปนะครับก็สำหรับในส่วนของฝั่งแนวรับนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของฝั่งแนวต้านนะครับสำหรับฝั่งแนวต้านจุดที่หนึ่งนะครับก็ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสอง บาทนะครับแนวต้านจุดที่สองก็ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองหก บาทนะครับแนวต้านจุดที่สามก็ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองเก้า บาทนะครับและแนวต้านจุดที่สี่นะครับก็ที่ราคา ศูน จุดศูนย์ศูนย์สามสี่ บาทนะครับ ก็ขออัปเดตแนวต้านจุดนี้นะครับประมาณสี่แนวต้านนะครับสำหรับในส่วนของจุดแนวรับแนวต้านนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับทั้งสองจุดนะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ บาทนะครับและ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า บาทนะครับก็เปลี่ยนจากแนวต้านนะครับเป็นแนวรับนะครับ โอเคนะครับในส่วนของจุดต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มอัปเดตในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงกันเลยนะครับ ครับสำหรับในส่วนของจุดแนวโน้มรูปแบบของเทรนขาขึ้นนะครับจุดนี้นะครับก็ถ้าเกิดราคานะครับมีแนวโน้มนะครับปรับตัวนะครับขึ้นมานะครับยังจุดแนวต้านนะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสอง บาทอีกครั้งนะครับ จุดนี้นะครับกราฟได้มีแนวโน้มนะครับปรับตัวขึ้นมาเช็คด้วยกันสองครั้งแล้วนะครับเป็น ไส้เทียนนะครับขึ้นมานะครับและปรับตัวลงมานะครับก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะสามารถข้ามแนวต้านจุดนี้ได้หรือเปล่านะครับโอเคนะครับในส่วนของจุดแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับก็มาเริ่มอัปเดตกันเลยนะครับก็สำหรับจุดนี้นะครับถ้าเกิดราคานะครับมีแนวโน้มข้ามขึ้นไปได้นะครับในส่วนของการปรับตัวของกราฟก็จะปรับตัวขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ครับก็ราคานะครับก็จะพุ่งขึ้นมานะครับยังจุดแนวต้านที่ ศูนย์จุดศูนย์สองสอง บาทนะครับและหลังจากนั้นนะครับก็จะวิ่งไต่ราคาขึ้นมานะครับณเส้นสีน้ำเงินนะครับเส้นนี้นะครับก็จะปรับตัวขึ้นมานะครับที่แนวต้าน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองหก บาทนะครับการปรับตัวของกราฟก็จะวิ่งขึ้นมาตาม pattern นะครับตามเส้นที่ผมได้ตีเส้นไว้นะครับประมาณนี้นะครับก็จะผ่านตาม step นะครับตาม จุดแนวต้านต่างๆนะครับ ก็ในส่วนของจุดแนวโน้มการปรับตัวของเทรนขาขึ้นนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ อ่าก็สำหรับในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตในส่วนของรูปแบบแนวโน้มเทรนขาลงนะครับ โอเคนะครับในส่วนของจุดรูปแบบของเทรนขาลงนะครับจุดนี้นะครับก็ถ้าเกิดราคานะครับยังไม่สามารถทะลุแนวต้านจุดนี้ขึ้นไปได้นะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสอง บาทนะครับถ้าเกิดกราฟยังไม่สามารถข้ามขึ้นไปได้นะครับในส่วนของการปรับตัวของเทรนขาลงนะครับราคานะครับก็จะปรับตัวลงมาประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญ Luna Classic นะครับ ครับราคานะครับก็จะปรับตัวนะครับ ลงมานะครับเช็คที่จุดระวังนะครับจุดเส้นระวังนะครับเส้นสีแดงนะครับที่ผมได้ตีเส้นไว้นะครับณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งแปด บาทนะครับ หลังจากนั้นนะครับถ้าเกิดกราฟทะลุลงมาได้นะครับก็จะวิ่งลงมานะครับณแนวรับจุดที่หนึ่งนะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า บาทนะครับ และถ้าเกิดนะครับกราฟยังปรับตัวลงมาอีกครั้งนะครับ ในส่วนของ แนวโน้มจุดแนวรับนะครับ จุดต่อไปนะครับก็จะเป็นราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ บาทนะครับ ก็จะร่วงลงมานะครับตาม pattern นะครับณปัจจุบันนี้นะครับเราก็รู้แล้วนะครับว่าจุดที่กราฟนะครับอาจจะพุ่งขึ้นไปจุดไหนนะครับ และอาจจะลงมายังจุดแนวรับจุดไหนนะครับ จุดนี้นะครับเรา ก็มีกรอบแนวโน้มนะครับตีเส้นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำนะครับขึ้นมาเพื่อให้เพื่อนนะครับได้เห็นถึงช่องว่างนะครับที่กราฟนะครับ จะผ่านขึ้นไปนะครับถึงจุดไหนนะครับ และ จะมีแนวรับมีกรอบ ลงมานะครับถึงจุดไหนนะครับ ก็อาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ในส่วนของการอัปเดตจุดนี้นะครับ ก็สำหรับในส่วนของ จุดแนวโน้มของกราฟนะครับ ผมก็มองว่าจุดนี้นะครับที่กราฟพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ ก็ ขอเตือนเพื่อนๆนะครับก็ลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับจุดนี้นะครับมันก็อันตรายพอสมควรนะครับเพราะกราฟนะครับปรับตัวขึ้นมารุนแรงนะครับ ก็อาจจะมีแนวโน้มนะครับย่ออย่างรุนแรงเหมือนกันนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ พิจารณาดีๆนะครับ ในส่วนของจุดนี้นะครับ ก็สำหรับในส่วนของการทำคลิปของผมนะครับ ก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนลงทุนแต่อย่างใดนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ วิเคราะห์กันเองนะครับ เป็นทรัพย์สินเป็นเงินทองของเพื่อนๆเองนะครับ จุดนี้นะครับ ก็บริหารจัดการนะครับ ให้ดีนะครับโอเคนะครับสำหรับในส่วนของ กรอบการปรับตัวนะครับของ Luna Classic นะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าจะผ่านแนวต้านนี้ขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับที่ ศูนย์จุดศูนย์สองสอง บาทนะครับ ถ้าผ่านขึ้นไปได้นะครับ จุดนี้ก็น่าจะยาวนะครับ ก็น่าจะผ่านแนวต้านอีกจุดขึ้นไปนะครับเพราะกราฟนะครับขึ้นมาเช็คสองครั้งแล้วนะครับ ก็ถือว่าได้มาอัปเดตนะครับ การพุ่งขึ้นมานะครับ ว่ามีแนวโน้มมาชนที่แนวต้าน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสอง บาท ครั้งที่สองแล้วนะครับ ถ้าเกิดครั้งนี้นะครับไม่สามารถขึ้นไปได้นะครับ ก็ ให้ มองนะครับในส่วนของจุดการปรับตัวของเทรนขาลงนะครับ ก็อาจจะปรับตัวย่อลงมานะครับ ถึงแนวรับที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า บาทนะครับ จุดนี้ก็มาติดตามกันต่อไปนะครับ โอเคนะครับ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันประมาณนี้นะครับสำหรับการปรับตัวของกราฟของ Luna Classic นะครับ ก็ณปัจจุบันนี้นะครับก็น่าจะมี หลงเหลือนะครับอยู่ช่องเดียวนะครับสำหรับในส่วนของ เพื่อนๆที่อัปเดตในส่วนของราคาเหรียญ Luna Classic นะครับ จุดนี้นะครับ ก็เรานะครับก็ยังคงอัปเดตกันต่อไปนะครับสำหรับในส่วนของเหรียญ Luna Classic นะครับ จนกว่าจะ to the moon นะครับโอเคนะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ และติดตามช่อง Crypto Moon กันอยู่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับจุดนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้ามีจุดบกพร่องจุดไหนนะครับ ผมก็ขออภัยกันด้วยนะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ มีจุดไหนที่สงสัยนะครับ ว่าสามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ การบริหารจัดการเป็นของเพื่อนๆเองนะครับทรัพย์สินของเพื่อนๆเองนะครับ บริหารจัดการพอร์ตของเพื่อนๆเองนะครับ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับสำหรับการ ลงทุนนะครับ โอเคนะครับ ก็มาพบกันใหม่นะครับ ในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ช่อง Crypto Moon Thailand นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ สวัสดีครับ